ผมก็ช็อตไปด้วยครับ
ครับผมยก3ครับคุณผู้ชมตามกันต่อนะครับ วินแดงครับ23 ปีจากชัยภูมิครับ ขวามืออีสานเหนือ21 ปีจากกาฬสินธุ์เอาเตะซ้ายแม่สายหน้าแกทำงานดีเหลือเกินครับอีสานเหนือถีบซ้าย
ถีบเอาไว้ครับขยับโอ้เตะขวาครับแม่ไม่บังเลยครับวินครับ ไม่บังนี่ไปมั่นใจร่างกายตัวเองมากไปหรือเปล่าครับต่อยขวาไปครับ เหน็บเอาไว้แล้วตี เกาะไว้วงในดูจังหวะครับ คนหนึ่งขึ้นบนคนหนึ่งล็อกล่างครับยังครับยังทำอะไรกันไม่ได้ หมัดซ้ายครับทิ่มไปก่อน รอจังหวะครับหมัดขวาแลกกับแข้งครับ วินเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างครับยกนี้เตะขวาครับ ล็อกไว้ วงในดูครับยังตีก็ไม่ได้กรรมการแยกมา
แยกออกมาครับ โอ้ยพยายามจะออกหมัด1-2นะครับอีสานเหนือเตะตะล่างเอ้า ล็อกได้แล้วคล้องได้แล้วครับตีเข่าซ้ายแล้วยกขวาบังครับ ละ เกมเริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับอีสานเหนือถอยได้สักพักหนึ่งครับขยับเข้าหาต่อครับวินตัดลำตัว พยายามจะขวางนะครับวิน อีสานเหนือก็จะคล้องครับมันมีวิธีครับ มวยไทยมีการมีแก้ครับเข่าซ้ายของอีสานเหนือแต่ว่าวินโต้คืนไม่ได้
โต้ไม่ได้ครับมาว่ากันใหม่ครับกลางเวทีหมัดซ้ายแลกกับแข้ง ขยับถีบซ้ายก่อนครับ มุดไปต่อยเจอล็อกแล้วตีก็วงในตีขึ้นมาเด้งตีไปครับอีสานเหนือ แล้วดูครับจังหวะ กล้ำแล้วก็พยายามเขย่งให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้นครับ ถึงตัว ล็อกไว้จังหวะชิงกันครับตีมาตีคืนตีซ้ายครับวิน ตั้งแล้วตีซ้ายยัดซ้ายขึ้นไปครับอีสานเหนือ ล็อกล็อกล็อกแล้วตีครับ วินตีก่อนแล้วก็ดันครับอยู่คามุม
แยกออกมาครับ แม่พยายามออกหมัดศอกขวาไม่โดนครับอีสานเหนือครับ เตะขาอีสานเหนือวินเดินนะครับต่อยลำตัว หมัดขวาบนครับเตะซ้ายครับ ขยับเข้าไปครับ มาต่อยขวาครับตั้งแขนแทงเข่า คล้องครับคล้องได้คล้องได้แต่ว่าแหมตียังไม่ถนัดนักครับ
เอาครับ วนออกมา แข้งขวาครับ ยัดซ้ายอีสานเหนือตั้งกำแพงคาไว้ครับโอ้โห ไปขวามาบล็อกได้ครับโดนหมัดครับสับศอกขึ้นมาครับหมัดขวาแล้วเตะซ้ายครับหมัดขวาตีครับเข่าขวา ทางด้านบิน วงในดูครับตั้งกำแพงเอาไว้ตั้ง สับศอกสั้นๆแล้วตีขึ้นมาครับอีสานเหนือ แล้วก็บิดหาเหลี่ยมครับเอาครับแล้วก็หมดยกก่อนเอาครับไปลุยกันต่อครับยกที่4ครับ จังหวะวงในครับเน้นวงในบิดมาอ้าว ยังครับยังไม่มีใครเสียหลักครับต่อยก่อนครับทั้งวิน คล้องได้แล้วตีครับโอ้โหเด็กตีครับแม่จับดูได้เปรียบเลยครับอีสานเหนือ ลูดไปครับลูดไปแล้วตี
โอ้ล็อกได้แน่นครับ เอาละครับ นี่อาชีพให้อีสานเหนือนะครับ สั่งให้เดินครับ ไล่ขาแทงเข่าขวาไป เข่าซ้ายโต้ขวางเอาไว้ครับวิน เข่าซ้ายเนี่ยครับขยเยงครับไม่สุกไม่อยากสูงต้องขยเยงครับ ใครตีใครครับใครตีใครเอาคล้องได้ครับมาแต่ว่าตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาครับเกียรติและศิลป์ อีสานเหนือเดินต่อครับเตะซ้ายครับอีสานเหนือวินหมัดขวาครับเอาละครับล็อกได้ล็อกได้ตีเข่าขวาครับ เข่าขวาโต้มาจากวินวินนี่พยายามจะขวางนะครับเสียบซ้ายราคาครับวินครับเจอของอีสานเหนือคืน
เอาครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ ตัดลำตัวไปครับหมัดของวิน วงในตีครับโอ้โหแล้วดูครับ แม่จังหวะขวางดันตีของอีสานเหนือครับ ไปกันต่อครับตั้งศอกไว้ตีวงในขึ้นคอคล้องได้ตีครับ ตีครับโอ้โหนี่ครับเริ่มฉายลูกแข็งแรงแล้วครับทางด้านอีสานเหนือ
ทั้งคล้องทั้งขวางนะครับ มาแล้วครับวินครับกลางตำรารับยังไงครับอีสานเหนือถึงตัวตลอดแบบนี้ครับมาศอกขวาครับ แทงเข่าขวาครับวินอีสานเหนือก็แทงมา แทงมาแทงคืนครับ แล้วก็ จบที่อีสานเหนือแทงแล้วแช่ งัดศอกครับเอาศอกขวาขึ้นมาครับ เดินต่อครับ เดินต่อครับ เตะซ้ายหน้าครับต่อยขวาครับแทงเข่าขวามาครับ เสียบซ้ายครับอีสานเหนือครับวินเสียบได้ไหมครับเสียบได้ไหมมาเจออีสานเหนือใช้ความถี่ด้วย
โอ้แล้วทีแล้วเวลาตีแต่ละทีแค่ออกเสียงขู่ด้วยครับอีสานเหนือครับ ขยับไปครับเคลียร์ล่างครับวินดูยุบดูช็อตไปเลยครับโดนหมัดไปอีกครับ เสียบมาแล้วคาไว้แต่ลากครับลากมาแล้วตีครับยัดไปที่เชือกครับอีสานเหนือครับโอ้โห
แยกออกมาครับ มีอีกไหมครับมีไหม ดูฮะดูดันครับอีสานเหนือครับวินแทงซ้ายโดนแข้งซ้ายของอีสานเหนือต่อยลำตัวครับ แทงเข่าครับวิน ต้องฮึดขึ้นมาครับต้องฮึดขึ้นมาครับพอผู้โดยสารเพียบเลยครับอ้าวมาดครับมาละต่อยขวาลำตัวอ้าวโดนลำตัวโดนลำตัวก็ทำท่ามาดีสับศอกขวาครับอีสานเหนือตีเข่าซ้ายครับ
โอ้เอาครับยังพอมีเวลาครับให้กับธนวินครับ ขยับเดินเดินมาเตะขวาก่อนครับ มีฮึดอีกสักครั้งครับต่อยมา แต่โดนล็อกเอาไว้แล้วโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เสียเหลี่ยมไปครับแล้วก็หมดยกที่
คงไม่ไหวแหละครับแบบนี้ครับ ชูมือครับให้กับอีสานเหนือต่อตันเจริญครับหรือว่าอีสานเหนือชวนบางแสนครับเป็นฝ่ายเอาชนะที่ได้เกินน็อกเอาในยก5นะครับ